สวัสดีค่ะเมย์ค่ะ วันนี้หนึ่งนาทีของคุณคุ้มแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ หนึ่งนาทีของลูกค้านะคะ จับเวลาค่ะไม่เสียเปล่าค่ะ วันนี้เมย์จะพามาชมรถรุ่นยาริสนะคะ ห้า ประตูแฮชแบ็กค่ะ รุ่นเริ่มต้นนะคะ ราคาคุ้มค่าเลยค่ะ ดาวน์แล้วก็ผ่อนถูกด้วยค่ะ ของแถมครบแบบนี้ค่ะ ด้านหน้าท่านผู้ชมเนี่ยจะเป็นสีขาวนะคะ รุ่นนี้ค่ะ เรียกว่ารุ่น หนึ่งจุดสอง Entry นะคะ สิ่งที่เมย์แถมให้กับลูกค้าค่ะ สเกิร์ตรอบคันนะคะ รถคันนี้ค่ะจะแต่งล้อแม็กขอบ สิบห้า ให้ด้วยค่ะน็อตสีนะคะ แล้วก็ติดตั้งนะคะ กันสาดข้างค่ะ ฟิล์มกรองแสงก็แถมให้ทั้งคันนะคะ ด้านในค่ะพิเศษมากเลยเป็นเบาะหนังนะคะ นี่คือภายในของยาริสห้าประตูค่ะ ด้านในกว้างแล้วก็สวยงามค่ะเบาะหนังติดตั้งจากโชว์รูมเนี่ยเรื่องระบบความปลอดภัยนะคะ ยังใช้งานได้จัดเต็มค่ะ ด้านหลังของยาริสคันนี้นะคะ คันนี้ค่ะลูกค้าดาวเพียงแค่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ผ่อน เจ็ดพันเก้าร้อย นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ โทรหาเมย์ได้เลยค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ